ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมฟ้าฝนครึมมาพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิตกบ่ปกติก็บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อปกติก็บ่ตกครึมมาซื่อๆลิ้นหน่อยๆเพราะเป็นน้ำยาเนาะพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวมีสิพา ไปเบิ่งที่เด็ด สิพาไปเบิ่งที่เด็ดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้บ่าวมีมาลัดพรานทือ มาลัดได้พูดเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้บ่าวมีเว้าตรงๆบ่าวมีมาหาตาเช้าเพื่อสิไปยามเบ็ดน้ำพานทือตกลงกันไว้แล้วเด้หลังจากกินต้มอึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากกินต้มอึ่งอย่างแซ่บหรูแล้วเฮาก็ได้ตกลงกันไว้ว่าเฮาสิไปยามเบ็ดนำกัน เผอิญว่าบ่าวมีตื่นขึ้นมา มาหาอยู่ไอ้ไปหน้าบ่คุณแม่ โอ้ครับเผอิญมาหาอยู่เฮียนบ่พอ เจราชนีว่าไปยามแล้วว่าซั่น บ่าวมีก็เลยมาลัดอยู่ปากทางนี่ ยินี่ใส่แผนมาลัดอยู่ปากทางเนาะพี่น้องเนาะ ปากทางเนี่ยไปพุ่นแน่พุ่น คือสิมาทางใดบ่มา กับบ่มาพี่น้อง ได้ประมาณอ่า เป็นชั่วโมงแล้วในเมื่อบ่มาเฮาก็ต้องไปหาว่ามีเลยว่าขับรถเข้าไปบ้านดีกว่าที่แรกว่าสิมาดักเฮ็ดคลิปอยู่กลางทางว่าซั่นพี่น้อง บัดที่นี้เฮาก็เลยจำเป็น ไปขับรถไปหาไปตะลุยอยู่บ้านเลยดีกว่ามาไป คันแม่นมากะร้อยมาไปกะร้อยไปมันแปลว่าจังไดคนเฮานี่พี่น้อง มันสูนอยู่ดีลองเทียตกลงกันไว้ริบดี แบบนี้บ่ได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 ้พี่น้อง เฮาต้องไปตะลุยถึงเฮียนเนาะครับเนาะ แบบนี้บ่ไหวครับผม ไปตะลุยหาพานถือก่อน ฟ้าฝนก็ครึมมาเด้อพี่น้องเด้อครึมมาอยู่เจอันคนนี้ เอาไปเฮา มาแล้วพี่น้องผม หอดเฮียนผ่านทื่อแล้ว มึงกันหน้ามื้อนี้สิเอาปลาคอใหญ่ไปต้มเบิดคู่โตกันนะคนเฮามันคือเป็นจังซี่ มันบ่แม่นเด้พี่น้องนี่ มาฮอดโดนไปนี่ มาฮอดโดนไปนี่ นั่นพี่น้อง มันแม่นความบ่าวมีบ่ คันบ่าวมีทำลายร่างกายคนคือว่าไปอัน ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านไปล่วงพองล่วงพักขอหาทำลายร่างกายอย่าว่าบ้ามีเด้อพี่น้อง มันต้องเข้าใจกันดีแนวนี่ นี่บอกให้มาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องผมมันเป็นตะขั้นเขียวข้างเสรีอันนี้ มันแปลว่าจังไดคนเฮาเฮ็ดแนวนี้มันบ่ถูกต้อง พูดน่ะปลาคอใหญ่บาดนี่ อันนี้เด้ อันนี้อีหยังอยู่ในนี้อีหยังนี่เฮาก็มาฮอดพี่น้อง
กูก็ได้บักหลายมื้อนี้บ่เป็นหยัง
อู้เดี๋ยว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  ปลาอีหยังเขาเอิ้น
ปลาหยังปลาอีไทยบ่ฮึ
ปลาขาวอีไทยว่าซั่นพี่น้องผม
ไข่เด้อพุ่น
อุ้ยไข่เต็มท้อง ปดมองพี่น้อง ปดมอง ปลาขาวอีไทยตัวบักใหญ่ คือบ่ท่าก็คือตกลงกันตอนกินต้มอึ่งสดต้มอึ่งเสียบเมาอึ่งบ่คือจังได
ลืมลืมลืม
โอ้ยบ่าวมีมาหาตาเช้า
โอ้ย
ปลาขาวอีไทยพี่น้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอบีบบีบบีบไข่ออกมาให้เบิ่งหน่อยไข่ ไข่พี่น้องไข่ โอ้ยขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เกินว่าท้องขึ้นแค้นให้ผ่านเทื่อ หัวอากอากอยู่ว่าเฮามาฮอดแหม โอ้ยแบบนี้ก็สร้างเป็นมันแม่นความพี่ความน้องว่าอยู่เด้อนี่แหม อันเราบ่อยากให้ไปนำอีหลีแล้วว่าซั่นพูดนะพี่น้องปูก็ได้มา ปูก็ได้มาบักหลายพี่น้องผม โอ้ยแบบนี้นี่ ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นก็ไปร่วมพักนำกันเนาะ สิถ้อยเอาอยู่พี่น้องผมคุณน่ะปูกับบักหลายพี่น้อง
ผู้ใดเปิดน่ะ
โอ้น้องน้องไอ้สามปอเฮาเซ็กซี่พี่น้องผมมื้อนี้เซ็กซี่บ่ทายบ่ได้ ใส่ปลาได้นี่บ่ คือบ่แจ้ออกเอาออกเทออก เอาไปต้มให้เบิดเลยบ่สนแล้ว เอาไปต้มให้เบิดเลยพี่น้องบ่สนแล้วบ่สนแล้วแนวนี้ เฮ็ดแบบบ่ถือเทออกเจราชนี่อีหยังนี่
เป็นอีโม
เอาเขียดอีโม
ลงได้สิลูก
เอาน้ำออกแล้วพี่น้องโบ้ย เทน้ำออกแล้ว โบ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องผมบ่มีตัวหัวโปเลยเด้อพี่น้องเด้อปลา ปลาบึงมันบ่อึดแนวกินเนาะล่ะพานเถอะ ปลาบึงมันบ่อึดแนวกิน บ่ได้ไปนำพี่น้อง
ไปยำน้ำว่าได้ไปสิ
บ่ได้ไปบ่ได้ไปยามนำ โอ้ยมันบ่เหลือมันสิไปเลื่อมได้จังไดคนเย็นนี่
คือว่าคือพอกันบ่ล่ะตัวนี้แห้งไข่ดีครับ
ใส่ มีตัวตายพร้อมบ่
ว่าแล้วขาวแล้วออม
อ้อมอืมอ้อมสองตัวปลาสีอ้อมพี่น้อง โอ้ย กูช้ำหัวใจเด้กูก็มาเจ็บปวดมาชอกช้ำหัวจิตหัวใจคักแท้เนาะบาดนี้พี่น้อง กินต้มตอนสดต้มอึ่งผ่านทื่อบอกว่าจังไดเอาเอาเอาพี่น้องสิเว้าสิเท่าความให้ฟังเด้อ ตอนกินต้มอึ่งยำดูกพุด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 บดดูกบดเดียวใส่น้ำกันเสียบหลายพี่น้องไปยำเบ็ดน้ำกันเอามืออื่นว่าซั่นตอนใส่จะบ่ไปละว่าซั่นมันบ่ม่วนเพิ่นว่าเด้ แนวเพิ่นว่ากับบ่าวมีเด้พี่น้อง ตอนใส่จะบ่ไปละว่าซั่น มันบ่ม่วนคือตอนไปยำปลาถือตุ้มตั้มตุ้มตั้มม่วนเอ้ยถึงน้ำยาพร้อมแล้วเพิ่นเมื่อวานนี่ บักเข้าบาเล่เพิ่นเบิดไป สองสาม ขวดซั่นตัวล่ะเข้าบาเล่เพิ่นพี่น้องเบิดไป สองสาม ขวด ส่วนบ่าวมีไปยามเบ็ดหัวอากๆยังบ่ทันเซาอยู่เด้นี่ บ่าวมีก็ลุกตื่นแต่เช้าเข้าป่าเห็ดบ่าวมีก็บ่ได้เข้าเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เข้าฮอดป่าเห็ด ฟ้าวมาร้านก็บ่ทันเปิด ฟ้าวมาถามมาหาอยู่หน้าร้านนี่แหละนี่ มาหาอยู่หมองหน้าร้านนี่พี่น้อง บัดที่นี่ มาห้องถามอากอากอยู่ผ่านถือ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 อยู่เดียว บ่ได้รับเสียงตอบรับจากเรียกไม้ที่ท่านเรียกเลย แปลว่าจังใดเอา คนมันต้องหาเลี้ยงกันนี่บ้ามีสิหาเลี้ยงอยู่มื้อนี้ ไปโรงพักก็ได้พี่น้องผมถอยเลย ถอยเลยไปโรงพักก็ได้ บาทที่นี่ เลี้ยวปลาไปต้มพร้อมเอาไปซื้อๆจักสองสามตัวเนาะพี่น้องเนาะขอหาบ่ให้เฮาไปนำ มันต้องเป็นจังซั่นเด้ จังสิได้ ไปเบิ่งแหน่ปลาได้มีแต่ตัวงามๆเอาไปเบิ่งใหม่พี่น้องไปเบิ่งใหม่ไปเบิ่งใหม่ก็สงสัยอยู่เพราะว่ารถคันนี้บ่อยู่ มันอยู่แต่รถคันนั้นบ่ามีก็สงสัยอยู่แต่เก่าผ่านถือบ่ขี่รถคันนั้นนะ ว่า พูดน่ะมีแต่ตัวงามๆพี่น้องบ้ามีสิเอาไปซี จงไว้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาคอพี่น้อง ต้มใส่ใบบักขามเอ้ยเบิดเท่านั้น ครับผมเพื่อบ่เป็นการ ให้เกียรติกันกับบ้ามีกับสิยึดเอาเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะปูเปือมื้อนี้บ่จงไว้ให้อิหยังดอก เอาไปให้เบิดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าปูย่ามนี่มันมันบ่ล่ะนี่พานถือ หืม ไม่เว้าไปทั่วหลาย
มันตัวบ่
แม่นบ่เคยเห็นจักเที่ยนะว่าปูมัน
ตัวมันตัวบ่อันตัวมันตัวมัน
อืม โอ้เพิ่นไอ้เจราชนีสิว่ามติ อืม เพิ่นก็ใส่เข้าไว้แล้วพี่น้องจักสิกินกับหยัง นี่ล่ะนี่นี่ใส่แต่กี้มันสิเป็นโบมตัว เดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาขึ้นมาใส่ เขาเอิ้นอีหยังเขืองคือหยังก็คือนี่ด้งเออใส่ด้งพี่น้อง ใส่กระด้งมาใส่แทน แม่นแม่นแม่น สิเฮ็ดอีหยังกินง่าย กะว่า เป็นตาได้ฝากท้องบ่ โอ้ยเจ็บปวดเด้คันไปคันไปเห็นถือเบ็ดดินตามตามอยู่มันสิมันสิดีต่อใจซ้ำใดเอาผ่านถือบ่า พี่น้องก็อยากเบิ่ง เอฟ ซี ผ่านถือเป็นแสนพี่น้อง ผ่านถือเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าบาดนี้ยามบ่าวมีลงคลิปไปบาดนี้ สมาชิกมีแต่จมให้บ่าวมีที่บาดนี้นิ่งสิละคนบ่หมานเพิ่นว่า จังซี่ละผ่านถือบ่อยากให้ไปนำเพิ่นว่าเป็นตาเลียใจ ตาเลียใจเด้พี่น้อง ก็มาเลียใจคักแท้พุ่นน่ะเบิ่งแหน่ บ่ได้ดอกพานทื่อเป็นเรียงกันแท้มื้อนี้ เป็นได้เป็นกันพี่น้องเป็นได้เป็นกันพานทื่อมื้อนี้ เป็นได้เป็นกัน ได้ปลามาหาตัวบักใหญ่ บ่บ่เอาพี่น้องตัดสินใจแล้วบ่เอาไปกินกับบ่แซ่บดอกเฮาบ่มีส่วนร่วมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีส่วนร่วมไปกินกับบ่แซ่บ แบบนี้บ่ไหวพุ่น เสยตุ๋ยอยู่พุ่นพี่น้องเสยตุ๋ยอยู่พุ่น เงียบก็มี เงียบก็มีไปใส่เอ่อ เงียบก็มีไปใส่กบเนาะพี่น้องเนาะฮ้อนยามใส่กบคันว่ามีไปนำก็บ่ถือจักตัวอีกละมื้อนั้นก็เห็นกันอยู่ มันก็เป็นตะพานทื่อขึ้นอยู่ดีเบิ่งจังหนึ่งก็ได้พี่น้อง เงียบใส่กบเด้อครับเด้อนี่ทางกบเขาเขาเอิ้นเงียบใส่กบ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ว่าออกไปบ้ามีขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หักแป้งเสมอมันเสมอมันเครือเก่าฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้องผมกดกระดิ่งไว้เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ ค่าน้ำปูน้ำปลาคันมันได้หลายก็ซื้อซีนมาซอยจุกับพานทื่อนี่แหละเย็นนี่ มันบ่ได้ มาสี่ห้าเดือนเราได้เงินแต่ว่าพวกเขาก็เฮ็ดด้วยใจฮักบ่ได้บ่เคยเว้ากันเรื่องเงินเรื่องทองจักเที่ยพี่น้องบ่เคยเว้ากันเรื่องเงินเรื่องทองจาก YouTube จักเที่ยมันบ่ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็เฮาก็ม่วนก็ซื่นกันคือเก่า เอาเอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวสิ เครียดให้พานทื่อหลายกว่านี้สิได้ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันเครียดเด้ถือเบ็ดดินหนาวหนาวหนาวอยู่คือสิ